ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
เคยเห็นโบรชัวร์ประกันบ้านกันไหมครับ โอ้โห รายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ วันนี้เรามาลองแกะกันดูดีกว่าครับ กับหนึ่งในแผนประกันที่หลายคนสนใจ นั่นก็คือ Basic Home จาก Allianz อยุธยา มาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่าที่เขาบอกว่าคุ้มครองน่ะมันคุ้มครองอะไรละบ้าง แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดของประกันเนี่ยอยากชวนคิดเล่น ๆ กันก่อนว่า บ้านที่เรากลับไปพักผ่อนทุกวัน ดูเผินๆเหมือนจะปลอดภัยดี แต่จริง ๆ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้างนะคำถามง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องประกันบ้านกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมา ก็ภัยใกล้ตัวที่เราเห็นกันในข่าวบ่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟไหม้ อันนี้คาดเดายากมาก หรือพวกภัยธรรมชาติอย่างพายุเข้า น้ำท่วม ยิ่งช่วงหลังๆ นี้เจอกันบ่อยเลยเนาะ และก็เรื่องที่น่ากังวลสุดๆ อย่างโจรขึ้นบ้าน นี่แหละครับ ภัยพวกนี้แหละที่ทำให้ประกันบ้านเข้ามามีบทบาทสำคัญ โอเคครับ และนี่คือ ห้า เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ตั้งแต่ตัวประกันคืออะไร คุ้มครองอะไรบ้าง มีแผนไหนราคาเท่าไหร่ เงื่อนไขจุกจิกมีอะไรต้องรู้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสิทธิพิเศษกับข้อสรุป ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยประกันภัย Basic Home มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือแผนประกันที่ราคาไม่แรง ออกแบบมาเพื่อดูแลบ้านกับข้าวของข้างในโดยเฉพาะเลยครับ คือจุดที่เขาเน้นเลยนะ ก็คือความง่าย ไม่ต้องคิดเยอะออกแบบมาให้เจ้าของบ้านโดยตรงเลย เน้นคุ้มครองเรื่องพื้นฐานที่จำเป็น และที่สำคัญคือราคาที่แบบเอื้อมถึงง่ายมากจริง ๆ เริ่มต้นปีละพันนิดๆเองครับ เอาล่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่สุด เงินที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มครองเราจากอะไรได้บ้าง มาดูกันทีละอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เบสิกสุดๆ ก็คือ ไฟไหม้ ฟ้าผ่า และก็การระเบิด แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือไอ้ตรงฟ้าผ่าเนี่ยมันไม่ได้คุ้มครองแค่ตัวบ้านนะ แต่ยังรวมไปถึงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เจ๊งเพราะไฟกระชากจากฟ้าผ่าด้วย โห อันนี้ดีเลยนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องภัยธรรมชาติครับ ซึ่งตรงนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะ เพราะเขาระบุชัดเลยว่าคุ้มครองลมพายุ แผ่นดินไหว แล้วก็ลูกเห็บเอ่อสังเกตไหมครับว่าน้ำท่วมหายไปไหน คือเขาไม่ได้ลืมนะ แต่เขาแยกไปเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเลย ซึ่งมันสำคัญมากครับ แล้วก็ภัยที่หลายคนกลัวที่สุด การโจรกรรม ประกันนี้เขาก็คุ้มครองให้นะครับ แต่มีดอกจันตัวโตๆเลยว่า ต้องเป็นการขโมยที่มีร่องรอยการงัดแงะชัดๆ เท่านั้นนะ อย่างเช่น ประตูพัง หน้าต่างโดนทุบอะไรแบบนี้ ย้ำเลยนะว่าจุดนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าไม่มีร่องรอยเนี่ยอาจจะเคลมไม่ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเลือกกันบ้างดีกว่า มาเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยว่าประกันตัวนี้มันมีแผนอะไรให้เลือกบ้าง แล้วแต่ละแผนมันต่างกันยังไง คือเขามีให้เลือกง่ายๆเลยครับ แค่ สอง แผน แผน หนึ่ง ก็จะเป็นแบบเริ่มต้นความคุ้มครองพื้นฐาน ส่วนแผนสองเนี่ยก็คือการอัปเกรดให้วงเงินคุ้มครองเพิ่มเป็นเท่าตัวเลย แน่นอนว่าพอความคุ้มครองเยอะขึ้น เบี้ยประกันก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วย เป็นเรื่องปกติครับ ลองดูตัวเลขในตารางนี้กันนะครับ เห็นภาพชัดเลย อย่างความคุ้มครองตัวบ้านเนี่ย แผน หนึ่ง ให้ ห้าแสน แต่แผน สอง ให้ไปเลย หนึ่ง ล้าน หรืออย่างน้ำท่วมที่หลายคนกังวล วงเงินก็ต่างกันชัดเจนระหว่าง สองหมื่น กับ ห้าหมื่น ซึ่งความต่างแบบนี้มันก็มีในทุกหัวข้อเลยครับ ดังนั้นการจะเลือกระหว่างแผน หนึ่ง กับ สอง เนี่ย ก็เหมือนกับการถามตัวเองว่า เราอยากมีวงเงินสำรองไว้เผื่อฉุกเฉินมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะสำหรับแผน หนึ่ง ตัวเริ่มต้นเนี่ยเบี้ยต่อปีอยู่ที่ พันเก้าร้อย บาท พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าลองหารดูนะ ก็ตกวันละไม่ถึง สาม บาทเองครับ ถูกกว่ากาแฟอีกนะเนี่ย ส่วนแผน สอง ที่วงเงินคูณ สอง ค่าเบี้ยก็จะขยับขึ้นมาเป็น สองพันสามสิบ บาทต่อปีครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่คนส่วนใหญ่มักจะอ่านข้ามๆแต่ผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุด นั่นก็คือพวกเงื่อนไขกับข้อยกเว้นต่างๆ การเข้าใจตัวหนังสือเล็กๆ พวกนี้แหละ คือหัวใจของการทำประกันเลยนะ เงื่อนไขแรกที่ต้องรู้เลยคือเรื่องระยะเวลารอคอยหรือที่เขาเรียกกันว่า waiting period โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมนะครับ คือความคุ้มครองเนี่ยมันไม่ได้เริ่มปุ๊บปั๊บทันทีที่เราจ่ายเงินนะ แต่ต้องรอไปก่อน เจ็ด วันหลังจากที่กรมธรรม์เริ่มมีผล อันนี้คือเงื่อนไขสำหรับการซื้อครั้งแรกนะครับ เขาทำไว้เพื่อป้องกันการซื้อประกันตอนที่เห็นน้ำกำลังจะมาแล้วอะไรทำนองนั้นแหละครับ แล้วบ้านแบบไหนล่ะที่ทำประกันแผนนี้ได้ ก็ได้ทั้งบ้านปูน บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ แล้วก็บ้านไม้เลยครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญมากๆ คือ ต้องเป็นบ้านที่ใช้อยู่อาศัยจริง ๆ เท่านั้นนะ ไม่ใช่เอาไปทำร้านค้าหรือปล่อยเช่าไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกข้อคือบ้านหนึ่งหลังทำประกันแผนนี้ได้แค่ฉบับเดียวเท่านั้นครับ เรื่องของพื้นที่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะ บางพื้นที่ที่ถูกจัดว่าเป็นเขตเสี่ยงสูงมากๆ อย่างเช่น ย่านการค้าที่หนาแน่นมากๆ อย่างเยาวราช สำเพ็ง หรือในชุมชนแออัด ประกันตัวนี้อาจจะไม่รับคุ้มครอง นอกจากนี้ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงเงินคุ้มครองของมีค่าด้วยครับ ตรงนี้ต้องเช็คให้ดี และสุดท้ายมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เขาไม่คุ้มครอง อันนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะ ประกันจะไม่จ่ายสำหรับของที่เรารับฝากคนอื่นมา พวกอุปกรณ์พกพาอย่างมือถือหรือโน้ตบุ๊ก แล้วก็ที่สำคัญเลย เงินสด เช็ค หรือเอกสารทางธุรกิจต่างๆ ทั้งหมดนี้ไม่รวมอยู่ในความคุ้มครองนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ พร้อมกับสรุปประเด็นสำคัญของแผนประกันนี้กัน คือนอกจากเรื่องคุ้มครองข้าวของแล้วนะ แผนนี้ยังมีของแถมที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ได้มีแค่เรื่องซ่อมบ้านนะ แต่ยังรวมถึงการจัดหาพยาบาลมาช่วยดูแล ถ้าเกิดอุบัติเหตุในบ้านด้วย โห อันนี้ถือเป็นบริการเสริมที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลย มันมากกว่าแค่เรื่องของพังแล้วได้เงิน แล้วก็นี่เลย เป็นทิปเล็กๆ น้อยๆสำหรับใครที่ไม่ชอบต่อประกันทุกปี แล้วก็อยากประหยัดด้วย ถ้าเราทำสัญญายาวไปเลย สอง ปี จะได้ส่วนลดเบี้ยประกัน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าทำ สาม ปีนะ ลดให้ถึง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจครับ อ้อ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากบอกไว้กันงง คือเวลาเราเห็นโฆษณาเนี่ย เขาจะใช้ชื่อว่า Basic Home ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปเปิดดูในเอกสารกรมธรรม์จริง ๆ จะเห็นชื่อว่า Home Care Insurance ไม่ต้องตกใจนะครับ มันคือตัวเดียวกัน แค่ชื่อทางการตลาดกับชื่อในเอกสารไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง และสุดท้ายคำถามสำคัญที่สุดที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ ความคุ้มครองในระดับพื้นฐานแบบเนี้ยมันเหมาะสมและก็เพียงพอกับความต้องการจริง ๆ ของแต่ละคนแล้วหรือยัง นี่แหละครับ คือคำถามที่ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองพิจารณาดู เพื่อจะได้เลือกสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับบ้านของเราครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ